เติมเกลือไป
อันนี้น้ำหมักนะครับ
เกลือนี่เด้อ
น้ำสะอาดยี่สิบ เอ่อกากน้ำตาลหนึ่งลิตรแล้วก็ EM หนึ่งลิตรนะครับผม เป็นน้ำหมักครับคนในเขากันครับ
อ่าพอ
แล้วก็อ๋ออันนี้ก็จะมีขี้แพะครับ ขี้แพะเท่าไหร่นะครับ เราคูณสองเท่าเนาะ
สิบสี่กิโลครับ
ขี้แพะขี้แพะสดนะครับสิบสี่กิโลแล้วก็
สองโลสองเอง
แกลบนะครับ
ใส่เลยเปล่าครับนี่
สี่ ใส่เลยครับผมแล้วก็รำอีกสอง เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ
ได้อีก
โอ้ง่ายนะครับผม เอาลอง คราวนี้ก็ ถ้าถ้าเราคลุกให้เข้ากันแล้วก็ทยอยเอาน้ำหมักนี่ครับ ราดเรื่อยๆครับให้มันหมาดนะครับ เอาคลุกอะไรครับน้อง
บัวแล้วไม่มี
โอ้หน้าตาเขียวก็คือแต่ละครั้งต้องติด
อะไรนะครับ
ถ้าสมมติว่า จะทำเป็นทีละร้อยที่แพ้ก็ร้อย
อ่าฮะทีละสิบครับเราจะได้คูณง่ายเนาะคำนวณง่ายใช่ใช่ใช่ครับ
แค่เจ็ดร้อย
ปาดเป็นพันเลยวะ เฮ็ดตันหนึ่งบ่ครับ
ร้อยไปสิบผุนแล้ว
ปาดเธอสีรวยเป็นอาชีขึ้นเป็นเป็นพันกิโลแล้วนี่
กิดเนาะค่ะ
ตัน
แค่หนึ่ง
ไม่ต้องขายขี่เปล่าๆเนาะเฮ็ดปุ๋ยขายเลย
อันนี้อันนี้ถ้าถ้าถ้าทำได้ก็ควรจะเลือกไอ้พวกอะไรครับ ที่มันหลุดมาด้วยเนาะเนี่ยเห็นไหมมีเชือกมีอะไรก็ต้องละเอียดหน่อย
เออมันก็ต้องเก็บออก
ใช่ครับเพราะว่าตัวนี้มัน มันกันย่อยมันก็ย่อยไม่ได้อยู่แล้วเนาะพวกเศษไม้เศษอะไรแต่ถ้าเป็น
โปรตีนจาก
อึแพะขี้แพะโดยตรงเนี่ยโอ้โหมันสวยมากครับ อันนี้ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าค่อยๆนะ เฮ็ดคือผสมปูนได้ไหม
อัน
เกียร์ออกหน่อยนึง
แม่ที่เฮ็ดแดกออก
นี่เห็นไหมกรรมกรเก่าได้นี่
เอาโคไปพี่มดเอาโคไปพี่มดนะเนี่ย
กรรมกรเก่า เพิ่นเฮ็ดก่อสร้างเก่าครับ
พี่ก็ต้องขวดอันนี้ออกเออ
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
เอาออกอีกเอาออกอีกหน้ามันไหล
บ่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 เมดได้ครับแล้วแต่ครับเอาตามเหมาะสมนะครับ ให้มันพอมันหมาดได้ครับ ว่าบ่ให้มันแฉะหลายครับ
ไม่ใช่ใส่อย่างปูนนี่
ใช่ครับ
ใช่ดิ
เอาก่อนครับพอก่อนพอก่อน
มันถ้าซึมอยู่อย่าพึ่งแม่ล่ะ มันซึม
ถ้าถ้าเป็นไม่ได้ก็ใช้บัวเนาะบัวไปเรื่อย
มันไม่บัว
อ่ะคนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆ
มันจะลงพื้นไหมพี่
ๆครับอันนี้เป็นวิธีหมักชีวภาพจากขี้แพะครับผมเป็นง่ายๆครับ ผมว่ามันจะแชะเลยนะครับ แฉะหรือว่าโยกข้างหน้าว่าเยอะแชะแล้วครับผมดีมากเลยครับเนี่ย อันนี้สองเท่าครับ
อาจารย์มันจะเสียได้ไงเพราะว่าอาจารย์บอกว่าถ้าทำสิบกิโล
เอาเลยครับ กี่คือน้ำยังไม่ได้
น้ำหมัก ยี่สิบลิตร
บ่บ่บ่ครับ อันอันน้ำหมักเขาบ่จำเป็นต้องใส่หมดก็ได้ครับผม
อ๋อ
แต่ว่ามันเป็นสัดส่วนที่เพิ่นเพิ่นผลิตมานะครับ
แค่หกสิบเปอร์เซ็นต์ ความชื้นแค่หกสิบ
อ๋อที่ที่บอกว่าเออขยายน้ำหมักเฉยๆใช่ไหม
แม่นครับผมแม่นเข้าไปใส่อย่างอื่นได้ครับเขาเอาบ่ได้ไปใส่ทั้งยี่สิบลิตรได้ครับ
อ๋อ กำกำมึงกันนะ
อันนี้เหลือก็ไปแบ่ง
ใช้ได้ครับ
กำกำดูหน่อยสิ
ใช้ได้ครับ เอาหมักไว้เลยก็ได้ เต้ยหมักไว้เลยก็ได้
เอาใครจะดมมาเนี่ย
ก่อนเข้าไปว่าจะ
นะครับ มีทั้ง ขี้แพะนะครับ มีรำแล้วก็มี
เอา
ไอโอ้เอาเอาของแถมไปเพราะเป็นยังครับ
เอาเลยมันเสร็จ ไม่เป็นไรของแถมไม่เป็นไร
แกบ สุดยอดเลยครับ
เอาเลยครับ สูตรใส่โค้กด้วยฮะ
ไม่ใช่ไหนหรอ
เอามาลองชิมดิ
ครับหลังจากนั้นก็บรรจุในกระสอบครับ
แต่ลงข้อไว้บอกนะ
อ่า
ให้เป็น
จะสร้างตีไว้พี่นะ
ให้เป็น
ขนาดข้ออีกคนก็ตีแพ้ตายอยู่
ควร นี่ครับที่ที่ที่ผมแจ้งไว้เนาะกระสอบ กระสอบควรจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกระสอบแบบนี้ไม่แนะนำนะครับ
ขนาดนี้ทำเป็น
อัน
เอาสิ
เดือนแล้วเนี่ย
นี้คือบ่มีอากาศหายใจเลยครับนี่ครับมีเคลือบครับ
เขาเคลือบเขาเคลือบ ตัวนี้เขาเคลือบมา
เนี่ยกระสอบนี่ นะครับ
เกือบ
อันนี้เขาเคลือบ
บ่ได้บ่ได้ว่าเลือกยี่ห้อว่าเอราวัณหรือว่าซีพีนะครับ
อืม แต่ตัวนี้มันเคลือบ
ใช่ตัวนี้มันจะเขาบอกมันมันจะ
เคลือบมันมา
อาหารไงมันต้องปิดซิป
อับเกินไปครับ
มันมีหัวอาหารแบบผงอย่างที่แบบ
บางที่บางที่ไอ้ความชื้นของน้ำมันซึมลงไปข้างล่างได้ครับ
อ่า
ล่าไปคาบๆนี่โอ้สุดยอดนะครับ
อย่าเปิดผ้าอบก่อนเด้อ
นั่นเห็นว่านั่น
พี่รัฐถ่ายรูปไปเราทำกันเรา ถ่ายแล้วเป็นยังไงนี่ ขายเลย
จะลองใส่ต้นมะม่วงดู
ปุ๋ยขี้แพะหมวดแพะแกะ
เฮ็ดขายบ่
ขายขายขาย
บ่ต้องขายบ่ต้องขายแพงเหมือนเขา
ยืมยืมยืมกับผู้อาจารย์ว่าไงวะ ถุงละสามสิบห้าบาทสามถุงร้อยได้อาจารย์
ขอดู นี่ครับผม
ของขี้ไก่ ขี้ไก่มันจะมาจากของ
เป็นก้อนเลย
ของ
ตีให้มันแตกใช่ไหม
ครับ